ส่วนผสมก็จะมีโครงอ่อนครับ พริกแกงใต้ครับ พริกไทยอ่อน ใบยี่หร่าครับ แล้วก็พริกกระเทียมตำนะครับ กระชายครับ พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะฮะ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมตำครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้นะฮะ ผสมพริกทั้งสองอย่างนะฮะ แล้วก็ผัดให้หอมนะครับ เริ่มหอมก็ตามด้วยโครงอ่อนฮะ ผัดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ตามด้วยใบมะกรูดครับ แล้วก็กระชายครับ แล้วคราวนี้เรามาปรุงรสชาติครับ ผมจะใส่เป็นรสดีครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ ผัดต่อไปนะครับ ให้เข้าเครื่องนะฮะ คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมรสชาตินะฮะที่เราต้องการนะครับสำหรับผมก็เผ็ดๆ แล้วก็เค็มเล็กน้อยฮะ พอทุกอย่างสุกก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็ใบยี่หร่าเลยฮะ นี่ครับเมนูง่ายๆยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับโรยด้วยพริกไทยอ่อนครับ แค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ